ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เฮาไปเบิ่งอ้ายตั้งว่าอ้ายตั้งเฮ็ดหยัง ว่าน้องตั้งเฮ็ดหยัง โอ้ เปิดน้ำไว้น้ำล้นเลย อ้ายตั้ง อีหล่ามาไส
มาแต่หาของให้อ้ายแล้ว
เออ หามาไว้ อ้ายสิได้ออกไปมื้อแลง ตั้ง พ่อเด่นบ่อยู่ดูแลเด้อ รักษาเด้อ เออ อันนี้ไขควง เปิดตัว เออ นำตัวสิเปลี่ยนสายน้ำนะ หามันบ่อยู่หั่นตัวนะ
ครับ
ไขควงพ่อเด่นเอาใส่กิ๊บนะ
ครับ
มันจั่งแน่น เออ หดอันซุมเฮาอันปลูกใหม่นี่แหละ
ครับ
หดให้มันติด อัน
งามขนาดต้นกล้วย
ต้นกล้วยบ่หดก็ได้ดอก มันบ่ตายดอก
ทางใต้ก็หดเบิดแล้วล่ะ
เออ อันตะไคร้มันนั่น เออ หดแล้ว หอย อันไขควงก็เมี้ยนไว้ ยามเปลี่ยนสายยางก็มันง่ายนะ มันบ่ต้องแล่นหน้าแล่นหลัง
ครับ
มันหลุด
ครับ
ส่งคือมีแต่ขี้ตมแท้
นี่แหละ หดนี่แหละ หดไปหดมา มันก็เริ่มเปื้อนเข้า เปื้อนเข้า ขี้ตมมัน
ไปเปิดอันนั้นมาพี้
อันไหนครับ
สายยาง เปิดมาไว้พี้โลด อันพุ้นตัวตักน้ำหดเอาเด้อ ทางใต้ก็มีเด้อ สองสามต้น ต้นอันนั้น ช่วงใหม่ๆ หดแต่ 2-3 อาทิตย์แรกนี่ละ
ครับ
มันติดแล้วก็บ่ได้ เออ ก็สิกินข้าวแลงพุ้นละ กินข้าวก่อน แต่ว่าเตรียมของไว้ สิไปนอนอยู่ดอนนอน บ่ได้นอนนำผู้เฒ่าจักคืน สิได้นอนบ่บุล่ะ ไปแล้วก็ได้ มันก็จะให้น้องตั้งดูแล ถ้าปลาอยู่นี่มีห้าตัว ปลาตัวบักใหญ่ เปิด ถ้ามันน้ำมันบกก็เปิดน้ำอันนี้ใส่โลดเด้อ
ครับ
ฝั่งนี่ เพราะว่ามันมีปลา ฝั่งนั้นมันคือสิอยู่แน่ล่ะ ดึงเข้ามาซะก่อน ดึงมาซะก่อนจั่งหอบไป เพราะว่าสายมันยาวโพด ถ้ามันเฮ็ดยากก็ตัดเคิ่งโลดเด้อ
ครับ
ตัดเคิ่งหด มันก๊อกมันหลายก๊อกอยู่ เสียบไว้อันละก๊อกโลด อันนั้นหิ้วกะคุลงไปใส่เอาซุมทางใต้นั่น บ่ถึง พ่อเด่นทันได้ต่อให้ พ่อเด่นบ่ได้ซื้อก๊อกมาพุ้นละ สงกรานต์ พ่อเด่นมาอีก 20 กว่ามื้อ สิมาต่อให้ หาเพิ่นอยากปลูกผักปลูกหมี่นำคูนะ
ครับ
ต่อให้ยาย เพิ่นอยากปลูกอิหยังลงไป สิต่อเป็นสองแสก แสกหนึ่งไปหั่น แสกหนึ่งมานี่ หาเพิ่นอยากปลูกของ ปลูกพริก ปลูกไผ่ บักพริกนำหมู่นี่ก็ปลูกได้เด้ตั้ง
แม่นครับ
เออ เอาในมันมาหว่านโลด เดี๋ยวมันเกิดเอง ฝนตกห้วยมา เดี๋ยวบ่ยาก คิว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไสก็แล่นนำก้นเด้พี่น้อง
ตั้งดีครับ
นี่ โอ้ ส้มโอเป็นหมากแล้วพุ้น คิวเป็นหมากน้อยแล้ว ให้น้องตั้งเพิ่นดูแลบาด พ่อเด่นบ่อยู่ จักยามใดสิได้มา ว่าสิไปลาออกล่ะ เพิ่นสิให้ลาออกบ่ บ่ฮู้จั่งใด เบิ่งก่อน แต่ว่าใจพ่อเด่นอยากขึ้นมาอยู่บ้านละ มาถ่ายคลิปน้องตั้งนี่ล่ะกับคุณยาย ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพิ่นนั่น <coughs> เก็บหน่อไม้อยู่ เพิ่นสิเก็บหน่อไม้ไปฝากลูกสาวเพิ่นว่าซั่น พี่น้อง มันบ่แดด มันเลยสีฟื้นๆ มาปลูกสองมื้อแรกอะแดดคักขนาด เผาใบแห้งหมด น้องหญิงเพิ่นก็ล้างถ้วยล้างชามเพิ่น อยู่เฮือนเพิ่น ฝากช่องน้องนำเด้อครับพี่น้อง หนุ่มบ้านนา channel ว่าสงกรานต์พุ้นล่ะจั่งสิเอาบักหุ่งมาปลูกเพิ่ม เพราะว่ามันบ่มีเวลา ปลูกลงทางใต้มันอ้อมนี่รถ ก็ไปแล้วบ่ลูกพี่ตัว
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ครับ
อ๋อ ไปแต่โดนเนาะ
ครับ
มันใบแห้งหมดพี่น้อง มันแดดของผมปลูกทีแรกมันก็บ่เป็นหยังดอกว่า อันซุมนี้อันใบน้อยมันเดียวมันก็โป่งขึ้นไหม ถุงพลาสติกเอาขึ้นเด้อหามเว้ย
ครับ
มันตกลงไปถุงพลาสติก ถุงนี้เอาขึ้น ปลาอยู่สา ปลาน้อย ปลาธรรมชาติ เอามาปล่อย กุ้งหอย มีได้ก็มาปล่อย ฝนตกก็บ่พอสิได้น้ำย้อนพี่น้องเอ้ย
ตกมาหน่อย
ตกแฮงอยู่แต่ว่าเซาไว้ เอาหอยมาปล่อยเลย ต้องปล่อยน้ำใส่อีก มันสิเน่า น้ำสิเน่า น้ำมันหน่อย ฮะ ยังก็ อยู่เทิงหั่นแหล้ว ลังโฟมใหญ่ เอาใส่อันเดียวโลด สกอตเทปก็อยู่หั่นล่ะ ยามมันจักปิด ใส่เต็มแล้ว ชมน้องตั้งทำสวนครับ พ่อเด่นว่าสิไปมื้อแลงนี่ล่ะ <coughs> มอบหมายให้น้องตั้งเพิ่นดูแลต่อ เพิ่นอยู่บ้าน พ่อเด่นบ่อยู่เพิ่นก็ คันพ่อเด่นอยู่เพิ่นก็ พ่อเด่นก็เฮ็ดซอยเพิ่น คันพ่อเด่นไปเพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวกับยาย ฮะ น้องใส่บ่ซั่น เออ เอาไว้ คันบ่ได้ใส่ น้องตั้งก็มีอยู่อันหนึ่ง
อันไหนพ่อเด่น
พลั่ว
ครับ
<coughs> คันบ่ได้ใส่ก็เก็บอะ ยายเพิ่นนั่นเก็บหน่อไม้ถ่าอยู่ มาให้ลูกสาวเพิ่นอยู่ อันต้นนั้นเด้อ ต้นหนึ่ง
นั่นน่ะ
พุ้นเอามาพี้นะ ไป ตั้งไป ต้นกระท่อมนั่น มันสิบ่เห็น มันสิบ่ได้หด มันอยู่ไกลหมู่โพด ให้มันฟื้นมันแข็งแล้วจั่งปลูกก็ได้ โตสิปลูกไสโตก็ปลูกโลด
ครับ
พ่อเด่นเอาใส่รถมา วันนี้มันถืกแอร์หลาย ใบมันอ่อนๆ อยู่ หัวก็ฟื้น มันกำลังสิฟื้น ให้เพิ่นหดน้ำไว้ เดี๋ยวสิซื้อมาเพิ่มอีกอยู่พี่น้อง ถืกกฎหมายแล้วก็สิปลูกยายเต็มรถนำหมู่นี่ อยู่กาดต้นละ 100 อันนี้ต้นซื้ออยู่กรุงเทพฯ แพงหลาย 180 แหม ต้นเดียว นั่นน่ะ ว่าได้เพิ่นได้หดน้ำ มันเห็นอยู่ใกล้มือคนเนี่ย มันอยู่ไกลโพด วางแต่หนามบักจับสิกว่าแล้ว พอได้บ่ได้ตีฝั่งทางนี้ ได้ตีฝั่งเดียว ลืมคาว แต่งเอา หม่องใดมันสิตำตีนคน ครับ เอา น้องตั้งก็จบคลิปให้พ่อเด่นนั่น
ครับ ครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องผมนี่นะครับ กับพ่อเด่นนี่แหละ นำกันนะครับ กับช่องของไผก็พ่อเด่น
ครับ ของเอื้อยหญิง
ครับ เอื้อยหญิง
ของอันหนุ่มบ้านนา
หนุ่มบ้านนาครับ ก็ฝากกดติดตามช่องของไทญ้อกับสาวมะนาวแน่นะครับ มื้อนี้ก็มาหดดอกไม้ตอนแลง ยามพ่อเด่นเพิ่นพาอันเมียผมไปเบิ่งเห็ดเนาะพ่อเด่น ครับ ผมก็ได้มาหดถ่า พ่อเด่นเพิ่นก็สิลงไปกรุงเทพฯ ผมก็สิรับแทนครับ มื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณน้องตั้งหลายๆ ครับ